กราบสวัสดีครับผมท็อปนะครับ วันนี้จะมาเปิดกล่องเสี่ยงทายของ Maloch กันนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คูปองนะครับ ไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเปิดพร้อมกันเลยนะครับ อัตราการได้ฮีโร่หรือ skin ถาวรนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเกลือหรือไม่เกลือเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันเลยนะครับ กล่องแรก เก้า คูปอง จัดไปเรียบร้อยครับผม ชิ้นส่วน skin ทั่วไปมาแล้วหนึ่งครับ เราไปลุ้นกล่องต่อไปกันเลยครับ ชิ้นส่วนฮีโร่ทั่วไปกล่องที่สองมาแล้วครับผม ปะโถกล่องที่สามรอตั้งนานนึกว่าจะได้ skin อะไรกันครับเนี่ยเรียบร้อยครับผม หมดไปแล้ว สามสิบหก คูปองนะครับ อือหือ กล่องที่ห้าก็ยังไม่มาครับเพื่อนๆ ทำไงดีครับผมว่าไม่ใช่ละ ผมว่าไม่ใช่ละ แบบนี้ผมว่าไม่ใช่ละ ถ้าสิบกล่องนี้นะครับ ถ้ายังเปิดไม่ได้นะครับ ผมคงต้องพักก่อนละครับ จังหวะนี้ก็คงต้องพักก่อนละครับ
What the fuck?
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ